พี่ติงน้ำท่วมภาคใต้
ฮะ
ชาวบ้านเขาบอกตอนท่วมก็เป็นทุกข์ตอนน้ำลดก็เป็นทุกข์เพราะว่าต้องตามหาเอกสารเอาไปยื่นขอเงินเยียวยา
ก็เนี่ยระบบราชการนะฮะก็พานายกซวยไปด้วยเพราะระบบราชการมันต้องมีเอกสารต้องมีอะไรยืนยัน
อืม
และเอกสารก็จมน้ำ
อืม
นะฮะบ้านก็พังหาก็ไม่เจอรถก็พังอีกจะวิ่งไปเทศบาลก็เดินต้องเดินอย่างเดียว
อืม ค่ะ
คนหาดใหญ่ก็เลยบอกว่าไอ้ตอนหาเสียงเนี่ยมึงไม่เห็นมึงทำไมมึงจำบ้านกูได้
เข้าได้ทุกซอกอ่ะ
อ่าไอ้ตอนเก็บภาษีทำไมมึงมามึงรู้ว่าบ้านไหนเลขที่ไหนรู้หมด
จับได้เป็นลายคนเลยนะ
อ่าแต่เวลาเยียวยาเนี่ยทำไมจะต้องให้คนวุ่นวายไปหาเอกสารซึ่งมันหาไม่ได้ก็คนทุกคนมันมีเลขบัตรประชาชนสิบสามตัวอยู่แล้วทำไมหน่วยงานรัฐไม่อำนวยความสะดวกให้เขาเพราะว่าเขาอะลำบากอยู่แล้วการเยียวยาก็คือทำให้เขา ไม่ลำบากลำบนอีกนะฮะก็ต้องเยียวยาเพราะว่าคนเนี่ยก็อยากได้เงินเนี่ยถึงแม้
อืม
เก้าพัน บาทเมื่อเปรียบเทียบกับความเสียหายที่หาดใหญ่เนี่ยมันน้อยก็จริง
ค่ะ
แต่ว่ามันก็ยังพอเยียวยาอะไรได้นะฮะมันควรจะเพิ่มความสะดวกสบายหลังจากโดนด่าไปทั้งวันนะฮะก็เลยเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้นมา
อ่า
เลขาสตงก็บอกว่าเอาไม่เป็นไม่เป็นไรขอมีเลขบัตรประชาชนก็พอ
อืม
อธิบดีกรมป้องกันสาธารณภัยก็บอกมีเลขบัตรประชาชนก็พอแล้วนายกก็บอกเลยเอ้ยทำให้ชาวบ้านเขาสะดวกสบายหน่อย
อืม
อาทีนี้เปลี่ยนได้ฮะแต่ว่าไอการเปลี่ยนเนี่ยมันถูกสั่งไปจากข้างบนนะ
อืม
มันต้องมีหนังสือลงไปพวกข้าราชการตัวเล็กตัวน้อยเขาถึงจะมั่นใจ
ค่ะ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวพอตอนหลังพอน้ำลดผ่านไปสี่ห้าเดือนมาโดนตรวจสอบย้อนหลังเอาตัวเล็กตัวน้อยซวยอีก
สวยฮะพวกนายกพวกอะไรเนี่ยผลผิดนะที่บดีผลผิดหมดนะเพราะฉะนั้นเรื่องนี้ต้องเข้าใจเขาว่าเวลาคุณสั่งไปแล้วเนี่ยอย่าสั่งแค่น้ำลาย
ลอยไป อืม ค่ะ
ต้องมีหนังสือลงไปสำทับรับรองและให้ชาวบ้านเนี่ยเขาทำได้นะฮะไม่งั้นก็จะโดนด่าอยู่อย่างนี้นะครับ
อืม นายกรัฐมนตรีสงสัยเหนื่อยพี่ล่าสุดนี้ตัดพ้อเลยบอกว่าผมเนี่ยอยากนามสกุลหลีกภัยโอ้โหตั้งแต่เข้ามานี่เจอภัยอย่างเดียวเลยเนี่ย
เออก็เจอหลายเรื่องอ่ะเจอความมั่นคงเจอเรื่องเศรษฐกิจนะเจอเรื่องภัยพิบัติ
อืม
แล้วก็ภัยการเมืองด้วยนะ
ภัยความมั่นคงประเทศเพื่อนบ้าน
อ่าแล้วก็ จะไปใช้
สแกมเมอร์
จะไปใช้หลีกภัยเนี่ยถามคุณชวนเขาหรือยังเจ้าของนามสกุลนะฮะ
ทำไมถามว่าอะไร
อ่ะก็ต้องอ่ะคุณคุณชวนเขาอยากจะนับญาติด้วยป่ะไม่ใช่หลีกภัยของเขาเนี่ยนะจริงๆนะนายกอ่ะนะมีอำนาจมีบารมีมีกฎหมายมีเงินงบประมาณมีคนมีทุกอย่างเนี่ยนะนายกลงใจแข็งฮะและถ้าอยากจะใช้นามสกุลนะต้องสู้กับปัญหาต้องลุยกับปัญหาต้องอยู่เคียงข้างประชาชนแล้วใช้นามสกุลชนะภัยครับอันนี้ชนะได้ของจริงนะไม่ต้องไปหลีกไม่ต้องไปหนีครับ
เฮ้ย ติ่งข่าวค่ะติดตามได้ที่หน้าจอทีวีนะคะช่อง Workpoint หมายเลข ยี่สิบสาม ทุกเย็นวันจันทร์ถึงวันศุกร์ ห้าโมงสี่สิบห้านาทีวันอาทิตย์มีติ่งข่าวสุดสัปดาห์ตอน เก้าโมงเช้าด้วยค่ะ